สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในบทที่สองในเรื่องเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนวิธีการแยกตัวประกอบกันก่อนค่ะ ตัวประกอบของจำนวนนับก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นๆแล้วลงตัว ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า ยี่สิบแปด ค่ะ
ข้อหนึ่งนะคะ วิธีที่หนึ่ง โจทย์ให้มาว่าเท่ากับสาม วิธีการทำอย่างถ้าเป็นคราวที่แล้ว คุณครูบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเอาจำนวนมาหาร เนาะ เอาตัวเลขมาหารจนกว่าจะถึงตัวโจทย์ เริ่มต้นด้วยเลขหนึ่งเสมอ เพราะฉะนั้นจะเป็นสามหารหนึ่ง ได้ลงตัวจึงเท่ากับสาม แสดงว่าหนึ่งใช่ตัวประกอบ ต่อไป สามหารสอง สามอะไรได้สอง มีไหม ไม่มี แสดงว่าหารลงตัวไหม ไม่ลงตัวก็ไม่เอา แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ สามหารสาม เท่ากับหนึ่ง หารได้ลงตัวพอดีเป๊ะเลย ถึงตัวเองพอดี ดังนั้น ตัวที่เป็นตัวประกอบของสามก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง กับสาม อันนี้คือวิธีทำจากครั้งที่แล้ว ทีนี้ เราจะมาฝึกทำที่เป็นวิธีลัดบ้างนะคะ เราใช้วิธีการแยก ให้นักเรียนแยกออกเป็นสองชั้นแบบนี้ ตัวโจทย์ให้นักเรียนใส่ข้างหน้า แล้วแบ่งออกเป็นสองชั้น ชั้นบนจะเป็นการหาร ชั้นล่างจะเป็นเท่ากับคำตอบ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นด้วยเลขหนึ่งทุกครั้ง สาม หารหนึ่ง เท่ากับสาม ใส่คำตอบด้านล่าง โอเคไหม ต่อไป สามหารสองได้ไหม ไม่ได้ ไม่ลงตัว ก็ไม่เอา สามหารสาม ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สาม หนึ่ง สาม ได้เท่ากับหนึ่ง เราหยุด ก็ต่อเมื่อ มีจำนวนที่มันเหมือนกัน เราหยุดทันที เมื่อหยุดแล้วให้นักเรียนกากบาทไม่เอา เราจะเอาตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเป็นคำตอบ เพราะฉะนั้น สาม จึงเท่ากับ หนึ่ง กับ สาม เห็นไหมว่ามันเหมือนกัน โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะฝึกทำวิธีที่สอง ซึ่งวิธีที่สองเนี้ยถ้านักเรียนทำเป็นจะแบบใช้วิธีการแป๊บเดียวทำแป๊บเดียวแล้วเสร็จเลย
วันนี้นะคะเราจะมาทำวิธีลัดทั้งหมดนะคะ เหมือนเดิมเริ่มต้นก็คือเราแบ่งออกเป็นสองชั้น โจทย์ข้อสองของเราคือ คือเลขสี่ใส่สี่ เนาะ อ่ะ เริ่มต้นด้วยเลขหนึ่งเสมอ ข้างบนคือตัวที่เอามาหาร ข้างล่างคือคำตอบ สี่หารหนึ่งเท่ากับสี่ นักเรียนใส่เลขสี่ ต่อไป สอง สี่หารสองก็คือท่องสูตรคูณแม่สอง สองอะไรได้สี่ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ คำตอบเท่ากับสอง เจอเลขที่เหมือนกันทำไง หยุดทันที กากบาททิ้งไม่เอา เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนจะตอบ นักเรียนจะตอบโดยที่เรียงจากข้างบน จากซ้ายไปขวา ขวาลงล่าง แล้วก็ขวามาซ้าย มันจะเรียงเลขให้นักเรียนเลย โดยที่นักเรียนไม่ต้องเสียเวลาเรียง และคำตอบครบถ้วนด้วย เพราะฉะนั้นสี่เท่ากับ หนึ่ง สอง สี่ แค่นี้เองค่ะ ต่อไปนะคะ อ่ะ ข้อสิบ ข้อสิบบ้างก็เหมือนเดิม แบ่งออกเป็นสองชั้นนะคะ ข้างหน้าใส่ตัวเลขที่เป็นโจทย์เสมอ ข้อสิบ โจทย์บอกว่า ยี่สิบสี่ นักเรียนก็ใส่ ยี่สิบสี่ เมื่อใส่เสร็จ ยี่สิบสี่ ปุ๊บ เริ่มที่เลขอะไรเสมอ เริ่มที่เลขหนึ่งเสมอ ข้างล่างคือคำตอบ ยี่สิบสี่ หารหนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบสี่ ต่อไป หนึ่ง ไปแล้ว สอง บ้าง สอง อะไรได้ ยี่สิบสี่ สอง สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ ต่อไป สาม สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ ต่อไป สี่ ได้ไหม อ่า ท่อง สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ ห้า ได้ไหม ไม่ลงท้ายศูนย์กับห้า ไม่ได้แน่นอน ต่อไปก็เลขหก แม่หกบ้าง หก อะไรได้ ยี่สิบสี่ หก หนึ่ง หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ เจอตัวเลขที่มันทำไมกัน อ่า เจอตัวเลขที่เหมือนกัน เมื่อเจอเหมือนกันปุ๊บทำไง หยุดทันที เอาไหม ไม่เอา กากบาททิ้งได้เลย เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราจะเอา เรียงข้างบน จากซ้ายไปขวา แล้วก็จากบนลงล่าง แล้วก็ขวามาซ้าย เพราะฉะนั้นสรุป คำตอบ
ตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง ยี่สิบสี่ แค่นี้เองค่ะ
การบ้านของนักเรียนวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำในหนังสือหน้า ยี่สิบแปด ในด้านล่างนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ นักเรียนเขียนเฉพาะคำตอบในพื้นที่ว่างด้านล่างได้เลย แต่ถ้าใครคิดว่าไม่พอให้นักเรียนเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมว่าถ่ายรูปให้ชัดเจน ส่งมาให้คุณครูตรวจ แล้วก็รอรับในการตรวจด้วย เพราะว่าถ้าใครผิดนะคะ คุณครูจะให้แก้ใส่กระดาษ เอ สี่ เป็นวิธีทำเนาะ อย่าลืมส่งมานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย